ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการประเมินโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ โรงเรียนบ้านศรีสุข อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม โรงเรียนบ้านศรีสุข สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 3 บริหารงานโดย นางสาวกัญญสร โบราณรัตน์ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านศรีสุข จำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 4 คน ลูกจ้างประจำ 1 คน เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นักเรียนทั้งหมด 52 คน ชาย 20 คน หญิง 32 คน การดำเนินงานโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ องค์ประกอบที่ 1 นโยบายโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพมีหน้าที่กำหนดนโยบายส่งเสริมสุขภาพของโรงเรียนที่ครอบคลุมประเด็นตามนโยบายของโรงเรียน 5 สดังนี้ 1. สุขภาพดีส่งเสริมให้นักเรียนปฏิบัติตนเพื่อการมีสุขภาพที่ดีตามสุขบัญญัติ 10 ประการจัดการเฝ้าระวังและแก้ไขปัญหาสุขภาพของนักเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมการบริโภคอาหารที่ถูกสุขลักษณะในโรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนและบุคลากรได้ออกกำลังกายส่งเสริมให้นักเรียนบุคลากรทุกคนมีสุขภาพจิตที่ดีและส่งเสริมการเรียนรู้ให้ความรู้ด้านสุขภาพโดยเน้นนักเรียนเป็นสำคัญ 2. สิ่งแวดล้อมดีส่งเสริมการจัดสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนที่เอื้อต่อการพัฒนาสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่ดีของนักเรียนและบุคลากรทุกคนในโรงเรียน 3. สัมพันธ์ดีส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในการพัฒนา ปรับปรุง แก้ไขปัญหาสุขภาพของนักเรียนและบุคลากรทุกคนในโรงเรียน 4. สถานศึกษาดีส่งเสริมให้โรงเรียนเป็นสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขอย่างยั่งยืน 5. สังคมดีส่งเสริมการสร้างเครือข่ายและขยายผลประชาสัมพันธ์ด้านการรักสุขภาพรณรงค์ออกกำลังกายเข้าร่วมกิจกรรม สนับสนุนกิจกรรมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น องค์ประกอบที่ 2 การบริหารจัดการในโรงเรียนมีหน้าที่จัดทำแผนงานโครงการส่งเสริมสุขภาพการสนับสนุนดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพมีการนิเทศติดตาม องค์ประกอบที่ 3 โครงการร่วมระหว่างโรงเรียนและชุมชนมีหน้าที่จัดทำโครงการที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพเกิดจากการมีส่วนร่วมระหว่างโรงเรียนและชุมชนโดยร่วมคิดวิเคราะห์สภาพและสาเหตุของปัญหาร่วมวางแผนร่วมดำเนินการร่วมตรวจสอบทบทวนร่วมกันแก้ไขปัญหาของนักเรียน องค์ประกอบที่ 4 การจัดสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนที่เอื้อต่อสุขภาพ มีหน้าที่จัดทำมาตรฐานสุขาภิบาลสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนการป้องกันอุบัติเหตุจากสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนการกำจัดลูกน้ำยุงลายและปรับภูมิทัศน์ในโรงเรียนเพื่อสุขภาพและมีบรรยากาศน่าอยู่น่าเรียน องค์ประกอบที่ 5 บริการอนามัยโรงเรียนมีหน้าที่ตรวจสุขภาพของนักเรียนการทดสอบสายตาของนักเรียนการดูแลปัญหาด้านสุขภาพการเฝ้าระวังภาวะสุขภาพ จัดการบริการรักษาพยาบาลเบื้องต้น องค์ประกอบที่ 6 สุขศึกษาในโรงเรียน ที่ให้ความรู้ความเข้าใจและสร้างเจตคติที่ดีต่อสุขบัญญัติแห่งชาติ 10 ประการแก่นักเรียนได้รับการฝึกทักษะในเรื่องต่อไปนี้การเลือกซื้ออาหาร การเลี่ยงเสพยาเสพติดการป้องกันอุบัติเหตุอุบัติภัยการจัดการอารมณ์ของตนเองและมีกิจกรรมเผยแพร่ความรู้ด้านสุขภาพในโรงเรียน องค์ประกอบที่ 7 โภชนาการและอาหารที่ปลอดภัย มีหน้าที่ประเมินภาวะการเจริญเติบโตของนักเรียนน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐานมีความรู้ในการเลือกรับประทานอาหารที่มีคุณค่าถูกหลักโภชนาการและความปลอดภัยจัดมาตรฐานสุขาภิบาลของโรงอาหารในโรงเรียน องค์ประกอบที่ 8 การออกกำลังการกีฬาและนันทนาการ มีหน้าที่จัดสถานที่และอุปกรณ์ออกกำลังกายที่มีอยู่ในสภาพพร้อมใช้ส่งเสริมการออกกำลังกายจัดกิจกรรมการออกกำลังกายสำหรับนักเรียนครูมีกิจกรรมชุมนุมกีฬามีการทดสอบสมรรถภาพทางกายอย่างน้อยปีละครั้ง องค์ประกอบที่ 9 การให้คำปรึกษาและสนับสนุนทางสังคม มีหน้าที่คัดกรองนักเรียนที่มีปัญหามีการเฝ้าระวังและช่วยเหลือนักเรียนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศยาเสพติดและเป็นที่ปรึกษาให้กับนักเรียนได้ในทุกครั้งที่นักเรียนมีปัญหา องค์ประกอบที่ 10 การส่งเสริมบุคลากรในโรงเรียน มีหน้าที่จัดทำการประเมินสุขภาพบุคลากรในโรงเรียนบุคลากรได้รับข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพบุคลากรร่วมกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพตามแผนงานของโรงเรียน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการท่านผู้มีเกียรติและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านอย่างสูงยิ่ง